สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้ฮานอยพิเศษนะครับของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ผลงวดก่อนนะครับบนออกเจ็ดสองหนึ่ง ล่างสองสอง สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนล่างนะครับเลขหนึ่ง เด่นบนล่างนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งมาหลัก หน่วยบน ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ชอบการคำนวณหวยนะครับ รักการคำนวณหวย ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน เด่นบนนะครับเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้ถูกเนื่องมาแล้วสิบสองงวดนะครับ เด่นบน เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่ ต่อไปเด่นล่างสูตรใหม่ สิบงวดนะครับที่เข้ามาของสูตรนี้ เด่นล่าง เลขสองเลขหกเลขเจ็ด เด่นบนล่างนะครับ ใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วห้างวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้ เลขหกเลขเก้าเลขสอง สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน เก้าหนึ่งสี่ เด่นล่าง สองหกเจ็ด เด่นบนล่าง หกเก้าสอง เด่นบนนะครับคัดเหลือสองตัว เลขเก้ากับเลขสี่ เด่นล่างคัดเหลือสองตัวนะครับหกกับเจ็ด ไปสายวิ่งสายลูดชุดวัดใจ บนเน้นเลขเก้านะครับแล้วก็ล่างเน้นเลข เด่นรวมบนล่างเป็นสูตรใหม่ สี่งวดนะครับที่เข้ามาของสูตรนี้ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ สีเหลืองเป็นชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ เจ็ดชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจสองตัวบน ศูนย์เก้า สี่เก้า ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้า สองตัวล่าง ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับศูนย์หกสี่หก ห้าหกหกเจ็ดหกเก้า สองหกแล้วก็สองเจ็ดนะครับ เจ็ดชุดนะครับชุดวัดใจของสองตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เด่นสามตัวบนสูตรใหม่ ถูกตัวเลือกมาแล้วสามงวดติด สิบบนบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง สี่เก้าศูนย์หนึ่งสาม นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอยพิเศษ ของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ